รู้สึกดีขึ้นค่ะ จากน้ำตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาพร่ามัวนะคะ
รู้สึกดีขึ้น อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ ก็รับประทานมา
อืม
จนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่กล่องที่เท่าไรคะที่รู้สึกว่า
เป็น
อาการน้ำตาหยุดไหลสายตามองชัดขึ้นค่ะ
อ๋อกล่องที่สองค่ะ
กล่องที่2ก็เห็นผลชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นมานานนะคะ
อืมค่ะเป็นมากี่ปีคะ
มันเป็นมานาน มากกว่า5 ปีนะคะ
มากกว่า5ปีเป็นอาการต้อเนื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมเป็นต้อเนื้อมากกว่า5ปีนะคะทานเพียงแค่2กล่องเท่านั้นเองคะอาการคือดีขึ้นเลยสายตามองชัดแสบเคืองหายไปไหมคะ
ดีขึ้นค่ะค่ะ หายอยู่นะคะ
หายเนาะอ๋อค่ะน้ำตาที่เคยไหลก็คือหยุดไหล
ค่ะ หยุดไหลค่ะ
อืมตอนนี้ถ้าถามความมั่นใจอะค่ะในผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact อะค่ะพี่ปลามีความมั่นใจยังไงในผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างคะ
มีความมั่นใจสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าเราทานแล้วเราเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นก็อยากให้ ใครๆที่ไม่เคยรู้จักนะคะ
อือฮึ
ก็อยากให้มารู้จักแล้วก็ลองรับประทานดูนะคะ
อืมเรียกได้ว่าลองเปิดใจลองทานไม่ผิดหวังเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะรับรองได้ค่ะว่าไม่ผิดหวัง
อ๋อ ค่ะ